นี้ ธรรมหรรษาทัวร์ได้นำท่านทั้งหลายตามรอยบาทพระศาสดา มายังพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ แบบนู้นนะครับ ลักษณะเหมือนกัน ถ้าขุดค้นไปก็จะเจอซากปรักหักพังซากเจดีย์ซากอิฐซากปูน นะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าถูกเผาทำลายในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด ต่อเนื่อง ประเทศอินเดียเนี่ยถูกเผาถูกทำลายหมดก็เลยเว้นว่าง มาประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ปี พระเจ้าโศกมหาราชสร้างสถูปเจดีย์ครอบ บ้านนางสุชาดาเพราะว่า นางสุชาดานี้ พระพุทธเจ้านะครับ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ได้ทรง ตรัสไว้ใน มหาปรินิพพานสูตรก่อนที่จะปรินิพพานว่า อาหารบิณฑบาตที่ นางสุชาดา ได้ถวาย กับนายจุนทะได้ถวายมีอานิสงส์มากที่สุด ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาหารมื้อนั้นได้ชื่อว่า มี ประโยชน์ได้บุญได้อานิสงส์มาก แล้วก็มื้อสุดท้ายก่อนที่จะปรินิพพาน ได้ประโยชน์ได้บุญได้อานิสงส์เยอะมากที่สุดในบรรดาอาหารบิณฑบาตที่บุคคลถวายพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าอโศกมหาราช เมื่อรู้ว่านางสุชาดาเนี่ยเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยสร้างสถูปเจดีย์ครอบบ้านนางสุชาดาแล้วก็สร้างวัด ในอดีตก็คงจะมีเสาหินของพระเจ้าอโศกมหาราช ปักไว้ด้วยแต่ว่าเสาหินอาจจะล้ม นะฮะหายไปแล้วเพราะว่า สองพันสามร้อย กว่าปี นี่คือ พุทธสถาน พุทธประวัตินะครับเริ่มจากถ้ำดงคสิริ ภูเขาดงคสิริตรงนู้น หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะพระมหาบุรุษนะครับ ได้ ออกบวชที่แม่น้ำอโนมานาทีเมื่อมีพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา ไปศึกษาในสำนักอาลาลดาบสอุทกดาบสที่กรุงราชคฤห์ที่เราไปกันมาเมื่อวานเนี้ย สำเร็จ วิชาความรู้สูงสุดในสำนักของอาลาลดาบสอุทกดาบสได้ฌานสมาบัติแปด รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ได้แล้ว สามารถเหาะเหินเดินอากาศมีฤทธิ์ได้ แต่เป็นโลกิยะฤทธิ์ฤทธิ์ของ ชาวโลกไม่ใช่โลกุตตระพ้นจากโลก ก็เลยแสวงหาครูบาอาจารย์เพิ่มเติมเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนแล้วในยุคนั้นสมัยนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยไปบำเพ็ญทุกขกิริยา การกระทำที่บุคคลกระทำได้โดยยากเป็นเวลาหกปีที่ไหนครับ นู่น ดงคสลิภูเขาดงคสลิ จากนี่ไปประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร ทุกขกิริยาการกระทำที่บุคคลกระทำได้โดยยากเนี่ยหกปี ในถ้ำดงคสลิ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อัญญาโกฏัญญะวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ ติดตามข่าวของเจ้าชายสิทธัตถะรู้ว่าออกบวช และปัจจุบันนี้ไปบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ที่ถ้ำดงคสลิ ภูเขาดงคสลิ เทือกเขาพรหมโยนี จึงได้ออกติดตามไปปฏิบัติรับใช้เป็นเวลาหกปีนะครับ ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยครับบำเพ็ญทุกขกิริยา ประพฤติทรมานตนอย่างอุกฤษสามวาระ ก็มีการนะครับอดอาหารกั้นลมหายใจเข้าออกอ่ากัดฟันใช้ลิ้นดันเพดาน ประพฤติทรมานตนเพราะคนยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยครับจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นผู้วิเศษได้ต้องทรมานตนเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าของเราก็หลงผิด เดินทางผิด เพราะไม่มีใครสอนไม่มีคนแนะนำไปอยู่ที่นู่นหกปี ได้ฟังพิณสามสายที่พระอินทร์เอาพิณมาดีดสายหนึ่งตึงเกินไปมันขาดเหมือนกับที่พระองค์ปฏิบัติอยู่อย่างอุกฤษสามวาระสองย่อหย่อนนอนหลับ ละเลย ไม่สำเร็จสายที่สามขึงไม่ตึงไม่หย่อนพอดีดีดดังไพเราะ เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยได้ข้อคิดว่าถ้าจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์ได้จะต้องไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปทางสายกลางก็เลย ละความเพียรที่ปฏิบัติมาหกปีเนี่ยออกบิณฑบาตปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคิดว่า เจ้าชายสิทธัตถะพระมหาบุรุษโพธิสัตว์นี้ละความเพียรเวียนมาซึ่งความเป็นคนมากๆเอกลาภครอบงำขนาดไม่เสวยพระกยาหารจนกระทั่งพระวรกายสู้ผอมบางทีเป็นลมล้มหมดสติลงไปเนี่ยสลบไปเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าต้องมาขอน้ำนมจากนายทิฏฐมังคลิกะพราหมณ์ที่อยู่ที่ต้นอชปริโคตเนี่ยเอาไปกอกใส่ปากพระโพธิสัตว์ฟื้นมาก็บำเพ็ญสมณธรรมไม่สำเร็จทำอย่างนี้ยังไม่สำเร็จแล้วออกบิณฑบาตจะสำเร็จได้อย่างไรก็เลยพากันนิพพิทาเบื่อหน่ายคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยละความเพียรเวียนมาซึ่งความเป็นคนมากๆจึงหนีเจ้าชายสิทธัตถะไปอยู่ที่ท่าไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันตำบลสารนาถเมืองพาราณสีที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงปฐมเทศนาพอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระกยาหาร ร่างกายเป็นปกติแล้วก็หาที่ปฏิบัติธรรมใหม่เริ่มความเพียรทางใจ ที่จะไปต้นพระศรีมหาโพธิ์จากดงกสลิมาถึงนี่ ยี่สิบหก กิโลเมตร พระองค์ก็เสด็จมาเลยครับจากนู่นนะครับเสด็จมาเลยจากดงกสลิมา มาถึงอัชฌปาลนิโคตตรงนู้น อัชฌปาลนิโคตนะครับ อัชฌะแปลว่าแพะปาละแปลว่าเลี้ยงดูนิโคตแปลว่าต้นไทรอัชฌปาลนิโคต ต้นไทรของบุคคลผู้เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ ไปประทับนั่งอยู่ใต้ต้นไทร นางสุชาดาบ้านอยู่ตรงนี้ นางได้บนบานศาลกล่าวไว้สองอย่างก็คือหนึ่ง ขอให้มีสามีมีชาติตระกูลเสมอกัน สองลูกที่เกิดมาขอให้เป็นผู้ชาย คนแรกขอให้เป็นผู้ชาย เพราะผู้หญิงเนี่ยอินเดียเนี่ยต้องไปขอผู้ชาย และยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเขาถือวรรณะสี่กษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตร นางเนี่ย ถือว่าเป็นวรรณะ น่าจะเป็นวรรณะพราหมณ์ เพราะว่าพ่อเป็นกุดุมพีเป็นนายบ้าน นะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำของตำบลนี้ก็คือคล้ายๆกับเป็นกำนัน ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ผู้หญิงจะขออะไรครับขอสามี ที่มีชาติตระกูลเสมอกัน แล้วก็ขอลูกชายคนแรกทำไมต้องขอลูกชายคนแรกเพราะว่า คนอินเดียตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลจนถึงบัดนี้เขามีความเชื่อว่า ถ้าหากว่าเวลาตายเนี่ย เขาเผาศพที่ริมฝั่งแม่น้ำแม่น้ำคงคาแม่น้ำเนรัญชรา แม่น้ำอยู่ตรงไหนก็ไปเผาตรงนั้น ถ้าคนที่จุดไฟเผาเนี่ยเป็นลูกชายคนแรกจะทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่สวงสวรรค์นี่คือความเชื่อของคนอินเดีย ขอลูกชายคนแรก ถ้าใครได้ลูกสาวเนี่ยโอ้โหมีความกลุ้มใจเพราะว่าถ้าได้ลูกสาวเนี่ย พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยโตแล้วเป็นเด็กๆเนี่ยต้องรีบเก็บเงินไว้ก่อน พออายุสมควรที่จะมีครอบครัวก็จะได้เอาเงินเนี่ยไปขอผู้ชาย นะเพราะฉะนั้นผู้ชายที่อินเดียเนี่ยถ้าเป็นคนเกกมะเลกเกเรเป็นคนที่ไม่เอางาน ก็เลยแต่งตัวอย่างสวยงามเลย งดงามมากนะแต่งตัวอย่างสวยงาม แล้วก็ เอาข้าวมธุปายาส ใส่ถาดทอง แต่เขาเป็นการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน นี่แหละครับพุทธประวัติพุทธสถานบูรณาการกัน นะองค์ความรู้เกิดขึ้นแก่ท่านแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมดสามจุดคือดงคสิริ อัชฌปารณิโคตนะครับแล้วก็ บ้านนางสุชาดาอัชฌปารณิโคตอยู่ตรงนู้นนะครับ นะตรงต้นตาลนะครับ นะตรงเจดีย์อยู่ตรงนู้นเจดีย์ไม่ใช่ของพุทธเป็นของพราหมณ์ฮินดู นะครับ สัปดาห์ที่ห้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปเสวยวิมุตติสุขสุขเกิดจาก